สวัสดีครับยามเช้าครับ วันนี้ตาจะมาทำอาหารเช้านะครับ แกงผักหวาน ใส่ปลาแห้งนะครับ กับกล้องไปดูนะครับ นี่ครับ ผักหวาน แล้วก็จะมี จะทำแกงผักหวานด้วยตำกุ้งด้วยนะครับ ทำกุ้งด้วยนะครับ ทำกับข้าวยามเช้าก่อนนะครับ กินแล้วก็ ทานข้าวแล้วก็ทำงานนะครับ ด้วย <laughs> ตกใจเลยบึ้ม ขอบคุณก่อน ก่อนนะครับ อยู่กันสองคนนะครับอยู่กันสองคนนะ อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ก็ต้องทน ลูกห้าคน <laughs> ว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะ ก็ไม่พ้นหนีจากไปใช่เราไม่พ้นนะไม่หนีไปไหนนะ หนีไปไม่เป็นหรอก ไหนก็ลูกเราทั้งหมดนั่นแหละ เนาะ คนมีลูก คนมีลูก ดีกว่าคนไม่มีลูกนะครับ นะ จริงๆนะครับ <laughs> อันนี้ จริงๆนี่เป็นคำพูดของน้องเตนะครับจริงๆน้องเตพูดอะไรก็พูดบอกว่าจริงๆจริงๆ จริงๆนะครับ
บอกว่ามันไลฟ์สด
แต่ว่า แต่ว่า เราเรามีลูกนี่เราก็ดีนะ ดีลูกก็มีพ่อมีแม่ก็ดีนะครับ ก็ดีนะครับ <coughs> ขาดพ่อขาดแม่ก็ ไม่ได้นะครับ ขาดแม่เหมือนแพแตกนะครับ ขาดแม่เหมือนแพแตก ขาดพ่อล่ะ ขาดพ่อเหมือนทอหักนะครับ อืม มันมันขาดไม่ได้นะครับ คนมีลูกมีเต้า คนมีลูกมีหลานถือว่าเป็นเป็นดวงชะตาเป็นดวงดีนะครับ ดวงดีนะครับ และเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานเนี่ยก็โอ้โห มันมันจะแก้เหงาไปเยอะนะครับ แก้เหงาไปเยอะ ถ้าใครมีหลานนะครับ มีลูกมีหลานจะแก้เหงาไปเยอะ อืม มันจะไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะ ยังไงยังไงเราก็มีหลาน มีหลานอยู่นะครับ มีลูกมีหลานนะครับ ก็จะ ทำให้เรามีจิตใจที่ว่าอะไรนะ อ่อนโยน มีจิตใจรักเด็ก นี่นะครับ นี่ต้องใส่ต้องใส่ปลาแห้งลงไปก่อนนะครับใส่ปลาแห้งลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ผักหวานลงไปนะครับ ไปเก็บมาแล้วนะครับ นี่ครับผักหวานครับ ผักหวานไปเก็บมาแล้วครับผักหวานผักสะโอม นะเก็บมาแล้ว รอรอให้รอให้ตัวนี้มันเดือดก่อนนะครับ มันเดือดก่อนค่อย ค่อยทำนะครับ ค่อยค่อยปรุงค่อยแกง ใบบอนนะครับใบบอน <coughs> ใบบอน รู้ว่า โอ้ ใบบอน <coughs> คือตาไปซื้อกุ้งมา กุ้งเขาก็เล็กๆนะครับ เดี๋ยวตาจะใส่กุ้งอยู่สักวันนะครับใส่กุ้งอยู่ เพราะว่าตาก็เคยใส่กุ้งขาย ทำตรงนี้ไปด้วยครับ แล้วก็แล้วก็จะจะโขลกพริกตำกุ้งด้วยนะครับ ตำกุ้งต้องตำตำใส่หอมนะครับ คือล้างน้ำอะไรนะครับ เขาเลี้ยงกุ้งฝอยขายนะครับ เขาเลี้ยงกุ้งฝอยขาย นี่แหละตาก็คิดอยากจะเลี้ยงกุ้งอยู่นะ คิดอยากจะเลี้ยงกุ้งอยู่ว่า เลี้ยงกุ้งดีหรือเลี้ยงกบดีตาว่า จะเลี้ยงกบหรือเลี้ยงกุ้ง แต่กุ้งเนี่ยใครเลี้ยงได้นะใครเลี้ยงได้เนี่ยโอ้โห ขายได้ตลอดนะครับ กุ้งนะครับ วันนี้ไม่รู้ใครเนาะจะโชคดีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ก็ <coughs> มีลุ้นกันนะครับมีลุ้นกันเนาะ เย็นนี้ก็มีลุ้นกันแล้วนะครับ ดวงใครดวงมันนะครับดวงใครดวงมันนะครับ กุ้งเต้นนะครับกุ้งเต้นมันเต้นออกไปนะครับกุ้งเต้นนะครับ ต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับกระเทียมสุกแล้วเหรอ ไม่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวเอาผักลงนะครับ เอาผักลงนะครับ เอาชะอมเอาตรงนี้ลงก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใส่เกลือนะครับ ไม่ใส่ดีกว่า มีจางด้วย เดี๋ยวก็ใส่ ผงชูรสลงไปนิดนึงครับ ใส่ ผักอะไรผักอีตูนะครับ ผักอีตูลงไปนะครับ นี่ครับ ผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะ เราไม่ชอบใส่เยอะนะ บางคนเขาชอบเยอะๆแต่เราไม่ชอบเยอะ ใส่นิดเดียว ได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้วเรียบร้อยครับ ปิดแก๊สนะครับ แล้วตำตรงนี้ ไม่รู้เราใส่อะไรลงไปด้วย ใส่พริก ยางน้ำปลา น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส หอมใส่แล้ว เอาก็ถือว่าเรียบร้อยเรียบร้อย ทำไม่มากนะครับ นิดเดียวครับนิดเดียว จบแล้วครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ